ระดับ ให้ความสำคัญกับคุณครู มาก ท่านดู รู้สึกไม่ปลอดภัย นั้น ภาระหน้าที่ ในการรักษาความปลอดภัยครูเนี่ย ปลอดภัยนะตรวจยังปลอดภัยมาก แล้วก็ปิดเข้าใจนะครับที่ ได้มาร่วมประชุมกับพวกเรานะครับ ก็คือรั้วชุมชน เนี่ยก็ฝาก สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะแต่ผมไม่รู้ว่าเบตงเนี่ย ความสำคัญระดับไหน แต่ถ้าผมอยู่ปัตตานีเนี่ย เป็น รองผบชก ตชด44นะครับ ท่าน ผู้ผม เพราะว่าผมนี่อยู่กับครูมา ตลอด เพราะว่าคนที่บ้านผมก็เป็นครูผมเนี่ยพวกเรามีอะไร ที่จะให้ผม ประสานงานยัง
แทนท่านผบชกนะครับ ซึ่งติดภารกิจในการรับ ผู้บัญชาตรวจเยี่ยมหน่วยครับ
นี้ เป็นการซักซ้อมแผนรักษาความปลอดภัยครู การรักษาความปลอดภัยครู บุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษานะครับ ก็ชกทชด445นะครับ ท่านปลัดอำเภอ
ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับ เพราะว่าพื้นที่ปัตตานีเนี่ย
ส่วนของอำเภอธารโตและอำเภอเบตงนะครับ ในส่วนของการแถลงแผนรักษาความปลอดภัยนะครับ บุคลากรทางการศึกษา
ครูเนี่ย โรงเรียนเนี่ย <coughs> เป็น
ครับ
ป้ายแดงเหรอ
Boleh. Oh, open.